สวัสดีค่ะพี่น้องวันนี้ค่ะมีหัวข้อหนึ่งนะคะที่อยากมาหนุนใจแล้วก็แบ่งปันพี่น้องค่ะในเรื่องบุรุษแห่งการอธิษฐานนะคะ
เพราะฉะนั้นพวกท่านจงอธิษฐานเช่นนี้ว่าข้าแต่พระบิดาของข้าพระองค์ทั้งหลายผู้สถิตในสวรรค์ขอให้พระนามของพระองค์เป็นที่เคารพสักการะ ขอให้แผ่นดินของพระองค์มาตั้งอยู่ ขอให้เป็นไปตามพระทัยของพระองค์ ในสวรรค์เป็นอย่างไรก็ให้เป็นไปอย่างนั้นในแผ่นดินโลกขอประทานอาหารประจำวันแก่พวกข้าพระองค์ในวันนี้ และขอทรงยกบาปผิดของพวกข้าพระองค์ เหมือนพวกข้าพระองค์ยกโทษบรรดาคนที่ทำผิดต่อข้าพระองค์ และขออย่าทรงนำพวกข้าพระองค์เข้าไปในการทดลอง แต่ขอให้พวกข้าพระองค์พ้นจากความชั่วร้าย จงอธิษฐานอย่างสม่ำเสมอ จงขอบพระคุณในทุกกรณีเพราะนี่แหละเป็นพระประสงค์ของพระเจ้าสำหรับพวกท่านในพระเยซูคริสต์
บุรุษแห่งการอธิษฐานเนี่ยในเรื่องนี้ก็คือคุณตาเดิร์กกิ้งนะคะซึ่งเขาเป็นคนที่มีความเชื่อในเรื่องการอธิษฐานมากคุณป้าของเขาเนี่ยเขาเล่าให้ฟังว่าครั้งแรกที่เขาอธิษฐานเนี่ยเขา มีความไม่คล่องแคล่วเลยในการอธิษฐานเขาอาจจะมีความกังวลความกลัวแต่ด้วยความที่จิตใจเขาอะค่ะอยากคุยกับพระเจ้าอยากอธิษฐานกับพระเจ้าเขาก็อธิษฐานด้วยแบบจากครั้งแรกที่ไม่มีความคล่องแคล่วอธิษฐานอย่างสม่ำเสมอทุกวันเป็น50ปีจนกลายเป็นคนที่เข้มแข็งในการอธิษฐานในการพูดคุยมาก สำหรับพี่น้องที่ยังไม่ได้รู้จักพระเจ้าเนี่ยการอธิษฐานก็คือการ พูดคุยกับพระเจ้าพูดคุยเหมือนเราคุยกับพ่อนะคะบางคนแบบอยากรู้ว่าคริสเตียนเขาอธิษฐานยังไงเขาคุยยังไงอ่ะอยากรู้อยากทำบ้างเราก็นึกเลยว่าเราอยากคุยอะไรกับพระเจ้าเราอยากขออะไรเราก็พูดโดยที่เราไม่ต้องกังวลไม่ต้องกลัวพูดเหมือนที่เราคุยกับพ่อได้เลยค่ะ แรกๆอาจจะเหมือนไม่คล่องแคล่วเหมือนคุณตาเดอร์กิ้งเนี่ยเหมือนกันแต่ถ้าเราได้คุยกับพระเจ้าในทุกๆวันไม่ว่าจะเจอเรื่องอะไรขับรถฝนตกหรือว่ายังไม่ตกเราก็สามารถอธิษฐานก่อนออกเดินทางได้สม่ำเสมอการพูดคุยได้ตลอดเวลานี่ก็คือบทของคุณตาเดอร์กิ้งที่เขาเป็นบุรุษแห่งการอธิษฐานนะคะพระเจ้า ไม่ได้มองว่าคนไหนอธิษฐานเก่ง หรือไม่อธิษฐานเก่ง พระเจ้าไม่ได้มองตรงนั้นค่ะพระเจ้ามองคนที่ถ่อมใจลงแล้วพูดคุยกับพระเจ้าพระเจ้าฟังคำอธิษฐานของทุกๆคนไม่ว่าจะเป็นเด็กเล็กเด็กๆที่เขาอยากอธิษฐานไม่เป็นแค่อธิษฐานแล้วก็พูดคุยเริ่มจากคำง่ายๆเท่านั้นนะคะพอวันหนึ่งเราอธิษฐานทุกวันทุกวันเราก็จะมีความชำนาญในการพูดคุยกับพระเจ้าเองและพระวิญญาณบริสุทธิ์จะสถิตเข้ามาโดยที่เรารู้ตัวเองว่าพระเจ้าตอบคำอธิษฐานเราอยากให้พี่น้องเนี่ยให้การอธิษฐานเป็น เหมือนชีวิตประจำวันของเราเหมือนกับคุณตาเดอร์กลิ้งคนนี้ที่เขาอธิษฐานสม่ำเสมอไม่รู้จะเจออะไรก็อธิษฐานอันนี้พูดถึงตัวเองก็เหมือนกันค่ะเวลาจะเดินทางออกไปไหนเราก็จะอธิษฐานขึ้นรถอธิษฐานกันทั้งครอบครัวเหมือนกันว่าขอพระเจ้าทรงนำให้เดินทางให้ปลอดภัยหรือว่าก่อนนอนเราไปเจออะไรมาเราทำอะไรมารู้สึกที่ไม่ดีเราก็ขอพระเจ้ายกโทษแล้วก็ขอพระเจ้าทรงโปรดให้เราเข้มแข็งขึ้นในวันที่เราเจอเหตุการณ์แบบนี้อีกหรือเจออะไรที่ทำให้เราที่แบบเหมือนจะแบบหลุดหรือว่าหลงในการที่จะคิดทำในสิ่งที่รู้สึกว่าไม่โอเคอย่างเงี้ยเราสามารถอธิษฐานแล้วก็พูดคุยหรือว่าเราหลงทำสิ่งนั้นไปแล้วโดยที่เราไม่ได้ตั้งใจเราก็อธิษฐานขอพระเจ้าได้ก็อยากหนุนใจกับพี่น้องว่าอยากให้การอธิษฐานนะคะเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตประจำวันของเราในทุกๆวันอยากจะหนุนใจอีกคำหนึ่งคือพี่น้องอาจจะเคยได้ยินคำนี้ว่าการอธิษฐานมากก็ทำให้เราเหนื่อยน้อยอันนี้แหละเป็นเรื่องจริงถ้าเราไม่ได้พึ่งพาพระเจ้าเมื่อไหร่ไม่ค่อยได้อธิษฐานเราจะเหนื่อยมากๆเลยในวันนั้นก็ขอหนุนใจพี่น้องในบทเรียนนี้ด้วยค่ะขอบคุณค่ะขอพระเจ้าอวยพรนะคะพี่น้อง